จะไม่ตัดสินใจก่อนที่จะไม่ชิมเลยนะจะไม่ตัดสินใจแค่ภายนอก
อยากให้ผู้ชายตอบแชทต้องทำไง
เพื่อนซื้อมาให้กินเนี่ย
อยากให้ผู้ชายตอบแชทต้องทำไง
เออเลี้ยงเลยเนี่ย ทำใจไว้ก่อนอันดับแรกแล้วก็สองคือต้องกินยำกินยำเขาจะตอบแชทอันนี้จริงๆอันนี้ไม่โกหกไม่โกหกนะคะ
แกระวังเสื้อเปื้อนนะ
แล้วมึงดูมึงใช้ตะเกียบผ้าตะเกียบแม่มึงเหรอมึงใช้ผิดฝั่ง
แกฉันมีเครื่องซักผ้าอยู่
เขาใช้ถูกฟังแล้ว
พ่อกูสอนอย่างนี้มันหนีบถูกแล้วมันหนีบง่ายขึ้น
แล้วมึงดูผักกูคิดว่าหันมาฆ่าคนเหี้ย
หันมาข้ามมึงนะคะ กินกิน
หน้ากุ้งอ่ะ
ไอ้ว่ากินกุ้งเลยอ่ะ
กินเส้นไปค่ะอีสัตว์ คนหน้าตาอย่างมึงไม่ควรกินกุ้งหรอก
ส้นตีนหุบปาก
บัวจี้
กูที่ หน้าตาอย่างกูนี่ควรกินปลาปลาแดกจ่อมอะไรเงี้ย
นี่นะคะ
ปลาตีน
ปลาตั้งโก
มึงรีบกินไปมันเปลืองพื้นที่
เฮ้ยเหมือนอันนี้แหละเหมือนตัวอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ ที่มึงพันอยู่อะ เนี่ยนะคะชิมแล้วคนที่กินยากที่สุดในกลุ่ม เป็นไง
ไม่อร่อยนะคะ
การถ้าทั้งฉีดน้ำหอมกูเป็นอะไร อยากกินกุ้งเลย
มันนัวเจ้ามันเค็มดีนะไม่ได้เค็มเกิน
เอาตรงไหนมาเค็มจืดจะตายกูชอบกินเค็ม
ว่า กูว่า
มันเค็มมาก
เค็มชิบหาย
แดกเค็มเหมือนผัวกูเลยค่ะ
มาถึงรสฉ่ำ
ฮะ
เค็มมันว่าจืดพลาแกชิมดูอ้าวมันอะเค็มเค็มของเราไม่เหมือนกัน
โอ้
ก็จะให้เพื่อนรีวิว ว่าเราไม่เกินจริง อีฟแกชิมด้วยนะอีฟ
ไม่ไม่ไม่
ชิมดู
อยากกินกุ้งอ่ะ
เพื่อนให้กินกุ้งเลย ไงเค็มปะ
กินนี้นะ
ทำไมจะว่าเค็มวะ
ชอบเปรี้ยวๆเออเปรี้ยวๆจืด
แหมเปลี่ยนตอนบอกว่าจืดอย่างเดียวอ่าต่อไปอีฟรีวิวคนสุดท้าย
ไม่เอาไม่ได้
เจฉันเซ็นเซอร์หน้าให้จริงๆอ่าจะให้กินอ่ะ
ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามอ่ะเอ็งเอ็งถ่ายให้เห็นหน้า
ถ้าเห็นแค่ถ้วยเห็นแค่ถ้วย แต่ฉันปิดฉันปิดกล้องเลยเนี่ยให้ได้ยินแค่เสียง
เขากินกุ้ง
เออให้มึงกินกุ้งเลยเนี่ย
สิแตกหยังกับเบ้าสิแตกอยู่
เออไม่รับ
พูดอะไรอ่ะ
กูมึงรอดูไอ้ตองไม่รับกู
เนี่ย ฮะมึงรู้ไปหาไอ้ทองเหรอ
โอ้มันหนีบกูโทรเลย
มึงควายเกิน
ไหน ไหน
มึงควายมากนะเนี่ย
อีควายมันโทรไปหาไอ้แก้ม
แก้มพ่อมึงไหนตองอร่อยอะ
อร่อยไหม น่าบอกเลยไม่แย่
อร่อยอ่ะ
จืด ไม่ จืดตรงไหนมึงไม่ซดน้ำดูอ่ะ
เค็มจะตายห่า
จืดที่อะไรเปรี้ยวใส่น้ำเยอะเกินไปจืดว่าจืด
เธอบอก มันเทมาอย่างนี้กูเทไง
ดูมึงแกหกไปครึ่งห่อไอ้เหี้ยแล้วต้นห่อมาเทใส่ยำ
เนี่ย ไม่ มันบอกว่าน้ำเยอะขนาดมันไม่เต็มซองกันเนี่ย
ตอนแรกอะกินเข้าไป อุ้ยตองรับสายแล้ว พอหลังๆเคี้ยวกุ้งเข้าไป
ก็เขาบอกว่าโทรมาหาพ่อมึงหรอกก็ว่าอย่างนี้ มึงอย่าโทรหาเขาเขาจะว่ามึงอันนี้เขารบกวนเวลาส่วนตัวเขากำลังอะไรทำงานอะไรของเขาอยู่นะ
เออ สองนาทีอ่ะ
อะไรวะ อะไรนะ
พี่พี่มากินด้วยกันไหมพี่ พี่ใส่เสื้อกันหนาวคนนั้นอ่ะ มันก็บอกนิดนึงแต่กลัวเขาตี
แม่ที่ช่างแองกล้าพูดเลย
พี่พี่กินด้วยกันไหมพี่พี่
ไม่เด็ก
ไม่มากินห้องเราก็ได้